ทำแบบนี้ไปก่อนละกันลองดูสถานการณ์วิกฤตนะฮะการทำอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะดีกว่าการอยู่เฉยๆนะครับ สวัสดีครับต้าครับวันนี้ผมจะหยิบเรื่องการตัดสินมาพูดคุยกันครับและการตัดสินเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยววันนี้ผมจะมาชวนคุยกันครับผมขอหยิบหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือที่ถูกใช้ในการเรียนวิชาการตลาดและองค์กรมาชวนคุยกันครับหนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า Beslut หรือการตัดสินการตัดสินใจนะฮะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยหยิบตรรกะการตัดสินใจหรือการตัดสินเนี่ยมาอยู่4ตรรกะด้วยกันนะครับตรรกะแรกคือ consequence logic ซึ่งนั่นก็คือการตัดสินใจจากผลที่ตามมามันหมายความว่าอย่างไรนะฮะหมายความว่าผู้ที่ตัดสินใจเนี่ยจะจินตนาการไว้ก่อนแล้วว่าถ้าฉันทำแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อมาถ้าเกิดว่าฉันทำแบบนี้จะเกิดแบบนี้ฉันทำ A จะเกิด B ฉันทำ B จะเกิด C อะไรอย่างเงี้ยนะฮะตรรกะแบบที่1เนี่ยครับจะมีมุมมองที่มองออกไปในอนาคตว่าถ้าฉันตัดสินใจแบบนี้อนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแต่อนาคตก็เป็นอะไรที่เรายังไม่รู้นะเพราะฉะนั้นการหยิบตรรกะนี้มาใช้เนี่ยก็มักจะยากสักนิดหนึ่งในการตัดสินใจบางเรื่องนะครับข้อที่2คือการตัดสินแบบตามความเหมาะสมครับหมายความว่าผู้ที่ตัดสินใจนะครับมักจะตัดสินใจจากสิ่งที่คิดว่าเหมาะสมเช่นตามกฎกติกาหลายๆอันรวมกันเช่นตามกฎหมายหรือทำตามกาลเทศะซึ่งอย่างน้อยให้มันดูมีมารยาทนั่นเองนะฮะคนที่ตัดสินใจด้วยตรรกะนี้เนี่ยจะมองหาคำตอบอยู่3คำถามด้วยกันข้อ1คือฉันคือใครนะฮะถ้าเรารู้แล้วว่าเราเป็นใครฉันเป็นพ่อแม่ฉันก็จะตัดสินใจอีกแบบหนึ่งที่ต่างออกไปจากฉันที่เป็นลูกใช่ไหมครับฉันที่เป็นองค์กรก็จะตัดสินใจไม่เหมือนกับฉันที่เป็นคนธรรมดาฮะ ข้อ2คือฉันอยู่ในสถานการณ์แบบไหนกฎบางกฎใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันเช่นการแย่งบอลในสนามฟุตบอลเนี่ยสามารถทำได้แต่การไปแย่งบอลในร้านค้าเนี่ยอาจจะทำไม่ได้นะเพราะนั่นคือคุณไปขโมยคำถามข้อที่3คือสิ่งไหนเหมาะสมกับฉันในสถานการณ์นี้คนที่รู้ว่าตัวเองเป็นใครแล้วนะฮะมีความมั่นคงทางจิตใจแล้วมักจะรู้ด้วยว่าถ้าสถานการณ์แบบนี้จะมีรูปแบบการตัดสินใจที่เหมาะสมอยู่เสมอนะครับและนี่ก็คือคำถาม3ข้อที่คนตัดสินใจโดยใช้ความเหมาะสมจะถามนะครับตรรกะข้อที่3ครับก็คือ imitation หรือการตัดสินใจตามที่เคยตัดสินใจไปก่อนหน้านี้นะฮะเช่นการดูว่าเป็นคนนั้นจะทำอย่างไรถ้าเป็นคนนี้จะทำอย่างไรเป็นนักการตลาดจะตัดสินใจแบบไหนเป็นคุณหมอจะทำแบบไหนเป็นคุณครูจะพูดอย่างไรคล้ายๆกับตรรกะข้อที่2นะว่าฉันเป็นใครแต่นี่ก็คือฉันอยากเป็นใครบางทีก็อาจจะตัดสินใจตามฉันในอดีตด้วยเช่นกันเช่นฉันเคยตัดสินใจแบบนี้ไปในอดีตแล้วมัน work ในสถานการณ์คล้ายๆกันสถานการณ์แบบนี้ฉันก็จะตัดสินใจคล้ายๆกับแบบนั้นเพื่อที่จะได้ consequence ที่เหมือนกันนั่นเองนะครับตรรกะข้อที่4คือการทดลองครับคือ experiment นะครับคือทำไปก่อนแล้วก็ลองดูคนที่ตัดสินใจด้วยตรรกะแรกเนี่ยจะดูว่าผลที่ตามมาคืออะไรนะแต่คนที่ตัดสินใจด้วยตรรกะนี้เนี่ยจะเป็นผู้สร้างผลที่ตามมาแทนเป็นผู้สร้างข้อมูลใหม่นะก็คือเรายังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะเราลองทำแบบนี้ไปก่อนละกันลองดูและนั่นก็ทำให้เราได้รู้ว่าการกระทำนะไม่ใช่ผลลัพธ์ของการตัดสินใจอย่างเดียวแต่การตัดสินใจก็เป็นผลลัพธ์ของการกระทำด้วยเช่นกันนะครับ วันนี้ที่หยิบเรื่องการตัดสินใจขึ้นมาชวนคุยกันนะเพราะว่า ฉันในวันนี้เนี่ยหรือต้าในวันนี้ก็ผ่านการตัดสินใจมานับครั้งไม่ถ้วนถึงได้มาเป็นเราในวันนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการตัดสินใจจะทำอะไรไม่ทำอะไรสำคัญมากและในช่วงที่กำลังพัฒนาตัวเองอยู่เนี่ยการหยิบตรรกะ imitation ขึ้นมาตัดสินใจก็อาจจะหยิบขึ้นมาบ่อยหน่อยเพราะว่าเรากำลังพัฒนาตัวเองอยู่นะก็คิดดูว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วจะทำแบบไหนนะตรรกะนี้ก็ถูกใช้ในโรงเรียนมหาลัยอะไรเงี้ยบ่อยนะก็คือเหมือนแบบว่ามีคุณครูคอยสอนมาสอนนักเรียนก่อนแล้วก็นักเรียนก็เหมือนแบบขอทำตามก่อนนะจะตรวจสอบบัญชีได้ก็ต้องมีคนมาสอนกันว่าตรวจสอบบัญชีมันทำยังไงจะรักษาคนไข้ได้เนี่ยก็จะต้องดูก่อนว่าจะรักษาอย่างไรจะต้องถามคนไข้ว่ามีอาการแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับตอนสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้นะครับเขียนทางออกไว้เรื่องนึงที่น่าสนใจมากนะฮะนั่นก็คือ องค์กรที่ดูแลเรื่องสถานการณ์วิกฤตนะฮะเขาจะมีขั้นตอนการปฏิบัติอยู่ว่าถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้จะมีขั้นตอนการปฏิบัติอย่างไรบ้างมีเหมือนแบบเป็น checklist ไว้เลยนะฮะว่าถ้ามีสงครามจะต้องทำแบบนี้ถ้าน้ำท่วมจะต้องทำแบบนี้ถ้าเกิดความไม่สงบขึ้นมาเนี่ยจะต้องทำแบบนี้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเขาบอกว่าคนที่อยู่ในองค์กรนี้เนี่ยฮะมีขั้นตอนการปฏิบัติอยู่อย่างหนึ่งครับนั่นก็คือในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนเนี่ยนะคนที่จะเลือกทำมากกว่าอยู่เฉยๆซึ่งนั่นก็หมายความว่าในวิกฤตแล้วเนี่ยแล้วเราทำตาม checklist แล้วว่ามันมีสถานการณ์บางอย่างที่มันอยู่นอกเหนือ checklist เราที่เราไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยการทำอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะดีกว่าการอยู่เฉยๆนะครับซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเราก็ตัดสินใจนับครั้งไม่ถ้วนบางครั้งเราก็ใช้ตรรกะที่1บางครั้งเราก็ใช้ตรรกะที่2ตรรกะที่3ตรรกะที่4อะไรเงี้ยในแต่ละวันและแต่ละสถานการณ์นะฮะไม่เหมือนกันนะฮะแล้วคุณล่ะครับใช้ตรรกะไหนในการตัดสินใจยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ